บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอกุณะกุไดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC ก็มาอยู่ที่ร้านค้าเอกกี้ซียูนะครับผม พวกเราก็เป็น YouTube จิตอาสานะครับผมอยู่ระหว่างการช่วยเหลือทำร้านค้าให้เอกกี้ซียูนะครับผม ที่มีทาง FC ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเป็นทุนให้กับร้านเอกกี้นะครับผม วันนี้ก็เป็นภารกิจสุดท้ายนะครับผมของร้านเอกกี้นะครับผม การรื้อบ้านหลังเก่ารื้อร้านค้าหลังเก่านะครับ FC นะ จบเสร็จวันนี้ครับผม FC ครับผม มาลองมาลองมาโอ้ เอาลองมาลองมาคนไม้ลูก ให้เร็วให้ไวคุณได้สั่งเวลาบอก ให้เร็วให้ไวคล่องแคล่ว เร็ว เนี่ยมาเลย เห็นลุงไหมลุงทำเจไหมเนี่ยทุกอย่างเนี่ย เออ เอาเลย มาคนไม้นี่ ไปจอดลงพอ ไปวิ่งวิ่งนิดนึง พอมาลง คนไม้ช่วยเลย ได้เสร็จที่นี่ เริ่มเบื่อร้านนี้เลยเนี่ย ปล่อยลงปล่อยลงต้องจับมัน อยู่เฉย เก็บไว้ในโลกมาทีเดียว
อุ้ย แล้วเรื่องลุงบ่าวเอาไปเก็บมันยากมาก
ไม่มีอะไรง่ายหรอกเชื่อเถอะทำงานอ่ะ ยากหมดแหละ
ไม่น่าพูดเลย
เออ เอางานคืองานนะต้องยากหมดต้องแก้มือเอาแก้มาหาเอา
ต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ
ทุกอย่างมันจะแก้ไขเสมอ ใช่ไหมกัปตัน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ
เออเห็นไหมกัปตันพูดง่ายๆเลยนะ
กัปตันได้พูดเลย
เดี๋ยว
ไป ลุยครับ FC เก็บไม้ขึ้นรถครับ
เอา ได้โล่งๆเนาะเคลียร์ไปเลยที
แอดมินเดี๋ยวฝากมากดถ่ายรูปไปหน่อยนะ
เดี๋ยว
มีตะปูอยู่นะ
มาพูด
ไม่ดู
วันนี้เป็นปรีสุดท้ายแล้วครับผม
นี่นาทีสุดท้ายของร้านดีแล้วเนาะ
ร้านหลังเก่า นะครับ
บอกไหม
บอกไว้ใกล้ๆ คือว่าสิไอ้หยัง
เจ๊
เดี๋ยวเราไปรื้อของขึ้นล้อก่อนนะครับ
จัดแบนเลย
เลย ได้อยู่ ดูหนักก่อน
ไม่หนักหรอกหนักตรงนี้ผมยกมาแล้ว
ไม่ดูมันหนักหน้าเลย
ได้เนาะ
ได้อยู่
อย่าลืมระวังตะปูด้วยนะ
ระวังตะปูด้วยเตะไม้ทับ
ทับมันแล้ว
ตัวในไม้
ตะปูด้วย
ระวังก็ดี อันตราย เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจเลยจะแรง
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
อะไร
ไปไปเอาเก็บไป ไปไปเก็บก่อน ไปลักไป เดี๋ยวพี่นั้นเดี๋ยวไปเอาลงก่อน ไป
เราช่วยกันลากไปเลยใช่ไหม
ไปเลยเดี๋ยวเอาลงพร้อมกันเลยได้เร็ว เอา หนักไหม
เขียนแป๊บเดียวก็ไหว
ใช้ได้อยู่นะ
เอาไปสองคนช่วยกัน
ต้องกดสองคนแล้วก็
ไม้ลงจาก
ครับผม
คนนึง
<coughs> อีกประมาณ2เที่ยวเสร็จแล้วทั้งหมดเนาะโล่งแล้วคราวนี้
มาส่งเที่ยวป่ะ
ครับผม เสาทีหนึ่งแล้วก็อันนี้ทีหนึ่ง ก็กลับมาเราอย่าเดินแต่หำมาเนี่ย
ฮะ
มาเนี่ยอย่าเดินเฉพาะตัว
พี่บ่าวบอก
มา
อย่าเดินแบกหำ
เดินทำงานด้วย ตั้งกลาง
เดี๋ยว ไป
เหยียบไม้เหยียบไม้
เห็นไหมดู FC ดูมีประโยชน์หมดอ่ะ แต่มันลุดพี่ลุดนะ เอาไป แต่
อะไรวะเนี่ย
เอาไม้ทิ้ง เนอะ
ตำนานร้านพี่เอก ร้านเก่าพี่เอก
ว่าลุดด้วย
ชาพริก
เราต้องทำให้มันมีประโยชน์ทุกอย่าง
ไว้ไปข้างหน้าเลย ไว้ตรงไหนนะ
นู่น เอาหลังเลย นะครับผม วันนี้เป็นภารกิจงานช่วยเหลืองานจิตอาสาบ้านเอกกี้ซียู
เอาไว้ไหนเนี่ย
ตามมา ตามผมมาผมพาไป เฮ้ยเนี่ยพิงนี่นะพิงนี่เหรอ โอเค
ทิ้งไว้นี่ก่อน
เอาข้างครับวะ <coughs> ตัวไป
เดี๋ยวกลับรถเลย กลับรถเอาหัวไปแล้วก็ยกน้ำขึ้นเลย
ไปมาร่าง
กัปตันบอกจะยกดำยังไงนะฮะ
เดี๋ยวเหยียบอ่ะเหยียบไปป่ะมา
รวมเลย
เหยียบไว้เหยียบไว้
ไป
พอบุด
น่าจะพาพี่ปุ้ยแม่
ต้องเหยียบตรงนั้นแล้วก็ดึงออกเนาะ
อ๋อตัวนั้นมันพังแล้ว
เดี๋ยวเหยียบไปนะ
ครับ
ง่ายไม่ง่ายเราลองดูก่อนเราเพื่อความเร็ว
ดูก่อนเพื่อความขี้เกียจ
ความขี้เกียจของเราแบบนี้แหละ บอกว่าอย่าใช่เลยนะเอาไป
มาเอิร์ธ
เอาคนเอาก้อนตัวนี้มันชน
หนึ่งสองสาม
เพราะว่าคนง่ายก็เยอะ เอาลงก่อนลงก่อนสักระยะ คนก่อนสักหน่อยมันหนักเกิน ไม่ไหว นะครับบุกลุย เดี๋ยวตั้งกล้องกัน
น่ากลัวจัง
โอ้
ว่าไงนะ
โอ้เสร็จไวมาก แป๊บเดียวเอง นี่นะคะอ่ะอีกคนนึง
ทำอะไร
ไปเลย
โอ้โหพี่บ่าวคิดได้ยังไง
อ่า
มาเดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ยเอ้ย ติดเออ
มันติดอะไร
ตรงนั้นติดตะปูหรือเปล่าตรงนั้น
ติดตะปู
อ๋อมีตะปูอยู่
ไป
ระวังโดนกล้องนะ
ไปเฮ้ย
เกือบไปแล้ว
โอเคนะครับผมหนึ่งรอบ
ผมคิดพอดีเลยสูตรนี้
เดี๋ยว โอ้โหไป เดี๋ยว ให้เจ้าของจัดทีหนึ่ง ฮะเดี๋ยวเอาใหม่เอาเที่ยวต่อไป FC นะ ไป วันนี้ต้องจบภารกิจให้ได้รื้อบ้านรื้อร้านเก่า นะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ก็เป็นทีมทุบจิตอาสานะครับทุบจิตอาสา อยู่ในช่วงการทำร้านค้าโอ้เจอปอนอยู่แล้ว โอ้ยมาหน้ากล้องหลบกางเกงไปกางเกงลายไป
อยากใส่เหรอ
รอสวัสดีครับ